สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฝันจะพาคุณนะคะ มาชมท้องนาและก็สวนไผ่กวนอิมของฝันนะคะ เพราะว่าวันนี้คนงานกำลังตัดพอดีแล้ว เดี๋ยวฝันพาคุณไปดูท้องนานะคะ วันนี้ท้องนาสวยมากและฟ้าสวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปชมท้องนากันนะคะ แล้วก็ไปชมคนงานตัดไผ่กวนอิมฝันก็พาคุณนะคะ มาชมไร่ท้องนาของบ้านฝันนะคะ ที่มีต้นกล้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังเที่ยงๆเลยนะคะ เมฆก็สวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นนาหวานนะคะที่เห็นนะคะ และที่ถัดไปก็คือเป็นนาดำบรรยากาศตอนนี้รับรองว่าแดดได้สะใจนะคะ วันนี้น้องฝันจะพาคุณมาชมท้องนาและบรรยากาศทิวทัศน์อันสวยงามของชนบทนะคะ เราจะมาชมอันนี้คือป่ากล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่ว่าทางแม่ฝันปลูกไว้อยู่นะคะ จะปลูกรอบๆรอบๆคูคลองนะคะ คูของท้องนานะคะ ต้นนี้ก็เป็นไผ่กวนอิมนะคะ ที่ทางบ้านฝันได้ปลูกเอาไว้ขายจำหน่ายที่ตลาดส่งสี่มุมเมือง คนงานก็กำลังตัดอยู่เลยค่ะ ตัดแล้วก็ผลหญ้าถางหญ้าด้วย ไผ่กวนอิมจะลงทุนปีครั้งเดียวนะคะ แล้วมันก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆ เราจะมีแหล่งส่งอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง ถ้าใครสนใจไผ่กวนอิมมาได้นะคะ เราจะขายส่งนะคะ ขายส่งเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ขายปลีก นี่ค่ะไผ่กวนอิมนะคะ เราจะขยายพันธุ์อีกนะคะ ตอนนี้ปีหน้าคิดว่าจะขยายพันธุ์อีกสักแปลงหนึ่งนะคะ จังหวะที่น้ำท่วมที่ผ่านมาพอดีก็น้ำท่วมลดเร็ว ไผ่กวนอิมก็แตกเล็กแตกงามและเขียวสะพรั่งด้วยนะคะ วันนี้น้องฝันพาคุณมาดูสวนนะคะ สวนที่บ้านฝันที่ทำไผ่กวนอิม
Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer.
เราจะปลูกเตยหอมแซมด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือเตยหอมนะคะ ที่ว่าเราเอาไว้กำแทนกล้วยไม้ คนงานก็จะมัดเป็นกำๆนะคะ จะมีแหล่งส่งอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองคือตลาดของน้องสาว ร้านเจ๊ลำยองค่ะตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew
คนงานก็กำลังถากพรวนหญ้าแล้วก็พรวนดินเพื่อให้สวยนะคะ เพื่อว่าเราจะบำรุงที่ไผ่กวนอิมจะลงทุนแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ก็เอาหน่อมาปลูกนะคะ แล้วก็คอยถางหญ้าไม่ให้หญ้ารก แล้วก็จะมีคนจะมีลูกค้ามาสั่งที่ร้านที่น้องสาว จะขายเป็นร้อยนะคะ เราจะขายเป็นร้อยขึ้นไป 200 300 400 ต้นอะไรพวกนี้นะคะ แล้วแต่ราคา ตอนนี้ไผ่กวนอิมค่อนข้างจะมีราคานะคะ ราคาตอนนี้ก็ราคาดีมาก
Feel my breath again. Whenever you will My name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again.
นะคะ
You make me hope again.
ยังไงก็ นะคะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่พาคุณมา
Your love is all I ever need.
เที่ยวนะคะ สวนของบ้านฝันเอง
Never knew this love could make my heart beat.
สวนไผ่กวนอิมนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักไผ่กวนอิมก็นี่นะ
You hold my world again.
คะต้นไผ่กวนอิมนะคะ
Your love is all I ever
เราจะชักเป็นร่องๆนะคะ
No one
ตอนปลูกเราจะยกเป็นร่องเลย
else
แล้วก็ซื้อหน่อมาปลูกนะคะ แม่ก็จะสั่งหน่อมาปลูก แล้วจะมีคนงานต้องจ้างคนงานทำต้องทำตาแสลงด้วยนะคะ แสลงข้างบนเพื่อกันความร้อนที่จะมาเผาต้นของไผ่กวนอิมเพื่อใบมันเหลืองนะคะ ถ้ายิ่งต้นยิ่งเขียวใบยิ่งเขียวชอุ่มใบยิ่งเขียวราคายิ่งดีนะคะเพื่อนๆ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมเข้ามาดู
There's nowhere else to go.
วันนี้น้องฝันแฟมิลี่พาคุณเข้ามาดู ไร่ของน้องฝัน
All I do is fall.
แฟมิลี่นะคะ ถัดไปนั่นก็คือที่เห็น
Feels like I can make it
ที่เลยถัดไปนั่นก็คือ
more than I could bear.
อ้อยค่ะอ้อยแม่จะ ปลูกไปอีกส่วนหนึ่งจะกั้นไป
Giving up is all that I can.
อีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะทำแบ่งส่วนมาเป็นไผ่ทำไผ่ขายกวนอิม
Surrender to you.
ด้านหลังท้ายแปลงก็จะเป็นที่นาของ
Take me in your arms and hold
แม่นะ คะ อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นที่นา ตรงกลางนี้จะเป็นทำแบ่งเป็นไผ่กวนอิมเพราะว่าส่งตลาดสี่มุมเมือง
With your love, find my rest and I can see
อย่าลืมเข้ามาดูคลิปน้องฝันนะคะ เพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วยนะคะ
you lead me.
วันนี้น้องฝันแฟมิลี่พาคุณมาเที่ยว
You make me hope again.
สวนของฝันเองนะคะ
Your love is all I ever need. Never knew this
นี่ค่ะเครื่องชักน้ำเครื่องระบายน้ำ ออกถ้าเกิดวันไหนน้ำตกท่วมมากที่ว่าท่วมไผ่กวนอิมเราก็จะระบายน้ำออก
love can make my heart beat. You hold my world again.
แต่ถ้าวันไหนแห้งขึ้นมาเราก็จะวิทย์จะสูบน้ำเข้าจากคูเล็กๆที่ทางนี้ค่ะ
Your love is all I ever need.
เพื่อเข้ามาหล่อ เลี้ยงในไร่ของเรา
No one else will
นี่คือคูคลอง เล็กๆนะคะ
fill my heart like
ที่เชื่อมกับคูคลองใหญ่
you do.
ทั้งหมดที่ว่าเป็นกั้นกลางเอาไว้ แล้วทางแม่ก็จะปลูกต้นกล้วยเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้กินลูกนะคะ จะไม่ซื้อตอนนี้ก็คือใบพลูนะคะ
And there's no more fears left in me.
ใบพลูอันนี้ ทางน้องสาวก็จะไปห่อเป็นหมากพลูนะคะ
I can see you light my way, and you're always near.
เพื่อขาย ตลาดสี่มุม เมือง
There's nowhere I could be.
ทางเราจะ เป็นขายส่งนะคะ ทั้งขายส่งทั้งขายปลีกที่ตลาดสี่
All I need is you.
มุมเมืองนะคะ อย่าลืมนะ คะอย่าลืมนะ
Feels like I can make it
ใครสนใจไผ่กวนอิมมาได้นะคะ ที่ ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
more than I deserve.
ร้านเจ๊ลำยอง ค่ะ
You gave all to me so I can
นะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วยนะคะ
come closer to you.
สวัสดีค่ะนะคะ
Take me.